เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านทุ่งนาหลังโบสถ์เก่า ฉันเดินตามหลังคุณยายเข้าไปในห้องเก็บของ ที่นี่เต็มไปด้วยของเก่าแก่ กลิ่นอับชื้นรุนแรงจนแสบจมูก คุณยายหยิบหีบไม้ผุพังออกมาจากมุมห้อง แล้วเปิดมันอย่างช้าๆ นี่คือชุดเจ้าสาวของย่าทวด คุณยายกระซิบเสียงแผ่วเบา ในหีบมีชุดเจ้าสาวสีแดงสดวางอยู่ สีแดงนั้นดูแปลกตา เหมือนมันไม่เคยซีดจางเลย ทำไมมันสีแดงคะคุณยาย ฉันถามอย่างสงสัย เรื่องมันยาว แต่รู้ไว้เถอะว่าอย่าแตะต้องมันเด็ดขาด คุณยายพูดเสียงแข็ง ย่าทวดใส่ชุดนี้ในวันแต่งงาน แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นก็มีคนเห็นเธอในชุดแดง เดินวนเวียนอยู่แถวทุ่งนา รอใครบางคน คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพชุดเจ้าสาวสีแดงยังติดตา ฉันแอบย่องลงมาในห้องเก็บของ เปิดหีบแล้วสัมผัสผ้าไหมสีแดงนั้น ทันใดนั้นเอง อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็ว และฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูว่า เธอมาแล้ว จากนั้นฉันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ห้องเก็บของอีกเลย และได้ยินเสียงเล่าลือถึงหญิงในชุดแดงบ่อยขึ้น แต่ละครั้งที่ได้ยิน ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา บางทีย่าทวดอาจจะยังรออยู่ที่ทุ่งนั้นรอใครสักคนที่จะสวมชุดเจ้าสาวสีแดง และหายตัวไปพร้อมกับเธอ